สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพบกับหรือจะลองวัดศาสตร์เป็นคลิปที่ 2 ซึ่งจะมาสอนการใช้งาน LuckyPatcher อย่างแรกคุณต้องเข้า LuckyPatcher ก่อน และจากนั้นเลือกเกมที่จะโกง
เกมไหนก็ได้ครับถ้าตามใจคุณ
แต่มันจะโกงได้เป็นบางเกมนะครับ
ประมาณนั้น
ไอ้ที่เป็นรูปใบไม้สี่แฉกตรงนี้แสดงว่าโกงแล้วนะครับ กด Open Menu Off
เข้าไปเลยนะครับ
อ่านไม่ทันด้วย
สปอร์ต
แล้วก็กดอันที่อันเนี้ยครับ อันเนี้ย
สปอร์ต
ช่างแม่ง จากนั้นก็กด
รอสัก
Apply โดยติ๊กแค่ 2 อันนี้ นี่ ถ้ามันไม่ติ๊กก็ติ๊กมันนะครับ แล้วก็ Apply มึงเงียบไปเลย <coughs> ไอ้สัส จิ๊บจิ๊บ
จับจับ
ยังไงถ้
ท่าอะไรมึง
ารอไม่ได้ก็ไม่ต้องรอนะครับ
ตามใจ
ถือว่านี่คือวิธีง่ายสุด อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตาม
ใกล้ๆกับตะเคียนนะครับ
ช่อง หรือจะลองวัดศาสตร์ของผมด้วยนะครับ
น่าจะมีคนติดตาม
อาจจะมีเสียง
คนนี้แหละครับ
คนอยู่ข้างๆแทรกซ้อนมาก็ได้นะครับ
อันนี้ว่าช่วยมันทำให้หัวเราะ
เพราะมันช่วยทำให้ผมหัวเราะนี่แหละ มันทำให้คลิปพังสัตว์ อาจจะมีคำที่หยาบคายนะครับ
เออ
แต่ก็ลอกเลียนแบบได้
ไม่ผิดนะครับ
ไม่ผิดกฎหมายไม่ได้ออกนะครับ
ไม่เป็นไรครับไอ้คนพากย์กำลังจะปากแตก ถ้าชามารู้เลยเด็กเก็บกระเป๋าชัวร์
ช้าจังว่า
บอก
ต้องทนรอหน่อยนะครับ
บอก
รอเรือพายไป รอลิงตกต้นไม้ มาแล้วแต่ช้าหน่อย
บ้ารถมา
ถ้าแต่ช้ากระทืบมึงนะ
ของจริงใช่รถไหมล่ะไม่ใช่รถไหมล่ะ
เฮ้ยกลับบ้านกลับบ้านเออมึงกลับไปเลย
ไปไปไปขี้เกียจกวนมาแล้ว
ไหนตัวมึงอ่ะ
โอ้ยเหี้ยไปไกลๆกู เอาไปสัตว์
เฮ้ยอย่า
ไป
อย่า
ไอ้เหี้ยกวนกูได้กวนกูดี
อย่าลืมนะจะใกล้ใกล้กับตั๊กตะเกียน
เออ ขอโทษเสียงเมื่อกี้ด้วยนะครับที่ทำให้หนวกหู มั้ง
อย่าบ้ามีคนทำงาน
สัตว์
เราเรียกทำไม
ด่ามึงไง
ด่ามึง
เออ อาจจะช้าหน่อยนะครับ แต่ก็ต้องทน ไม่มีของกูไม่มี ทนหน่อยนะครับ แต่ก็ใช้ได้ เดี๋ยว Block Launcher ไม่ใช่ดิ อะไรวะ ช่างมันเถอะ ลืมละ ถึงจะรอแต่ก็คุ้มค่านะครับ คุ้มค่ากับเวลา กับเงินที่เราจะเสียไปกับเกมบางเกมที่เราจะไม่ได้ตั้งใจเล่น แต่เราต้องตั้งใจโกง นี่มันต้องมีอันสี เขียวๆสักบรรทัดหรือ2บรรทัดนะครับ ถึงจะ ได้ แล้วกดอันแรกที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ กดไปเลย รอหน่อยนะครับ รอฉันรอเธออยู่ แต่ไม่รู้ว่าเธอจะอยู่ กด ไปที่การเติมเงินนะครับ ผมจะเข้าช็อป เพื่อจะไปเติมเงิน นี่ถ้าโกงได้มันจะถ้าแฮกได้มันจะเป็น00หมดเลยนะครับ สำหรับเวลาซื้อ ให้กดซื้อไปเลยนะครับ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้คุณจะกด auto ก็ได้ครับ คือถ้ากด auto แล้วมันก็จะไม่ขึ้นอย่างนี้ให้คุณอีกเลยนะครับ ผมก็จะไม่กดเพราะผม กดไปอันละ หนึ่งแล้วคือซื้อเสร็จแล้วดูตรงหัวใจนี่นะครับ แค่นี้ครับ